สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย พา ทุกท่านนะครับมาชมการ สร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ อยู่ช่วงอำเภองาวลำปาง ครับบ้านข่อย RB 135นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศครึ้มนะครับเมื่อเช้านี้ไม่มีคลิปลง RB 135เสา26ต้นนะครับท่านผู้ชม ครับพยายามเจาะ เพื่อที่จะให้ได้คลิป ครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ RB 135บ้านข่อย อำเภองาวลำปางรถไฟทางคู่สายเด่นชัย เชียงรายเชียงของ ช่องรถไฟไทยนะครับภูมิใจนำเสนออัปเดตการสร้างทางรถไฟ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของทดสอบไมค์ไปด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับสั่งไมค์มาใหม่2ตัวเสียงไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่ นะครับ เพื่อนๆบอกเสียง ไม่ค่อยได้ยินนะครับมันเป็นจังหวะช่วงน่าจะเป็นไปไวโอเลตนะครับท่านผู้ชม แล้วผมพยายาม ขยับเข้าขยับออก2ตัวมาลอง เสียงก็ ไม่เท่ากันมันเบานะครับอีกตัวหนึ่งเบาเบากว่านี้นะครับท่านผู้ชม นี่คือการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของเรามา ปรับ แบบ ปรับแบบ เพื่อที่จะเท หัวเสา ภาษาช่างเรียก ปรับ bottom ครับท่านผู้ชมบ้านเราเขาเรียกปรับแบบเนี่ยก่อนจะเทหัวเสาเนี่ย หัวเสาที่จะเทต่อไป step ต่อไปที่เรามาปรับแบบ step ปรับ แบบ หัวเทหัวเสาแล้วก็เป็นหัวปิ้นนะครับด้านบน ครับ ที่มีแบบดำๆอยู่ ด้านบนหัวเสา นั่นคือปลิ้นนะครับเอาไว้วางคาน ครับไปวางคานส่วนเบอร์ 18 ถึงเบอร์ 26 วางคานเรียบร้อยแล้ว เสา 26 ต้น ก็เหลือหัวเสาอีกประมาณสัก 5-6 ต้นนะครับ นอกนั้นก็20 ต้นก็เสร็จแล้วครับเพราะว่าเสา ไม่สูงนะครับท่านผู้ชม 2-3 เมตร ก็ทำไป รอช่วงเบอร์ 12 เบอร์12แล้วก็เบอร์ 40เบอร์16ก็จะ เสร็จสมบูรณ์26ต้น ครับ เสร็จแล้วก็ เท หัวเสาเสร็จก็เป็น เทลายปริ้นนะครับให้ลายปริ้นแล้วก็มาหล่อปริ้น แล้วก็ปูยางวางคานได้เลย นี่นะครับท่านผู้ชม นะครับแอดมินก็พยายามเจาะนะครับเจาะ เอาสิ่งที่ มีประโยชน์นะครับเพื่อเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ให้ท่านผู้ชมได้ รับชม ข่าวสารนะครับเพื่อให้รับทราบข่าวสารทุกวัน เราอยู่ RB 135บ้านข่อยอำเภองาวลำปาง การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของอัปเดตกันทุกวันให้ท่านผู้ชมได้ชม ตอนเช้าไม่มีคลิปลงนะครับเพราะว่าฝนลงเม็ด หน้างานก็พาไปลุยกันมาหลายที่แล้ว งานเยอะก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิป ปรับกระท่อมใช้เวลาสัก 40-50 นาทีนะครับแต่ละต้น ก็มีเวลาอัพคลิปลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่ครับด้านหลังที่ต่อไปนี่ก็เป็น RB 134นะครับเราไป เปิดกันไว้เมื่อ ต้นเดือนเนี่ยนะครับ ข้ามดอยนี่ไป ครับช่วง135ก็จะเสร็จหมดแล้วนะครับก็ไปลุย134กันต่อ ครับหน้างาน ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับพาท่านผู้ชม ไปลุยหน้างานกัน ครับก็ได้สักคลิปนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับก็เดี๋ยวเรา ล่ำลา นะครับส่งท้ายกัน ครับวันนี้น่าจะได้คลิปหนึ่ง นะครับเพราะฝนตั้งเข้ามาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เข้าหน้าฝนแล้วรักษาสุขภาพนะครับท่านผู้ชมด้วยความห่วงใยจาก รถไฟไทย ครับพบกันใหม่คลิปหน้า ครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ 3,400 เกือบ 3,500 Subscribe ที่ท่านผู้ชมเข้ามา ให้การสนับสนุน ครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับ เราไปกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราไปกันก่อน ไปเจอกันคลิปหน้าครับถูกใจกดไลค์กดแชร์สนับสนุนคนทำคลิป โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ